ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ เสียงของความขัดแย้งไม่เคยเงียบหายไป การปะทะกันทางความคิด ความเชื่อ หรือแม้กระทั่งการแย่งชิงทรัพยากร มักทิ้งรอยร้าวลึกที่ดูเหมือนจะยากเกินเยียวยา แต่นักวิทยาศาสตร์ทางสังคมกลับมองว่า ความขัดแย้งนี้ไม่ใช่เพียงปรากฏการณ์ที่ต้องหลีกเลี่ยง หากแต่เป็นโจทย์อันท้าทายที่ต้องถอดรหัส และสร้างสรรค์การอยู่ร่วมกันให้เป็นจริงขึ้นมาได้ แก่นแท้ในการทำความเข้าใจและคลี่คลายความขัดแย้งคือ ทฤษฎีการติดต่อระหว่างกลุ่ม ที่ชี้ชัดว่า การปฏิสัมพันธ์เชิงบวกระหว่างกลุ่มที่แตกต่างกัน ภายใต้เงื่อนไขที่เอื้ออำนวย สามารถลดอคติและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นได้ เช่นหากกลุ่มต่างๆ มีสถานะที่เท่าเทียมกัน มีเป้าหมายร่วมกันที่ต้องทำงานให้สำเร็จ มีความร่วมมือกัน และได้รับการสนับสนุนจากสถาบันหรือผู้มีอำนาจ สิ่งเหล่านี้จะช่วยสร้างสะพานแห่งความเข้าใจ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือ การทดลอง Rubber Tape Experiment ที่แสดงให้เห็นว่าการมีเป้าหมายร่วมกัน สามารถลดความขัดแย้งระหว่างกลุ่มเด็กชายได้อย่างไร ในโลกแห่งความเป็นจริง โครงการสร้างสันติภาพได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า การลงทุนในความพยายามเหล่านี้ก่อให้เกิดผลตอบแทนที่คุ้มค่ายิ่ง รายงานจากสถาบันเพื่อเศรษฐกิจและสันติภาพ ระบุว่าทุก 1 ดอลลาร์ที่ลงทุนในการสร้างสันติภาพ สามารถลดต้นทุนความขัดแย้งทางอาวุธได้ถึง 16 ดอลลาร์ ตัวอย่างความสำเร็จที่เกิดขึ้นในประเทศอย่างรวันดา เซียร่าลีโอน และไลบีเรีย ยืนยันว่าการทำงานที่ครอบคลุมทั้งการฝึกอบรม การไกล่เกลี่ย การพูดคุย และการสนับสนุนจากภาคส่วนต่างๆ สามารถนำไปสู่การลดความรุนแรง และยกระดับคุณภาพชีวิตได้อย่างแท้จริง แต่ว่าหนทางสู่สันติภาพนั้นหาได้โรยด้วยกลีบกุหลาบไม่ ความท้าทายที่สำคัญคือ การติดต่อระหว่างกลุ่มอาจให้ผลลัพธ์ที่หลากหลาย หรือแม้กระทั่งผลในเชิงลบ หากเงื่อนไขไม่ลงตัว หรือเป็นการติดต่อที่ถูกบังคับขู่เข็ญ นอกจากนี้แม้เราจะเข้าใจว่าสันติภาพที่ยั่งยืนเป็นอย่างไร แต่เรายังขาดหลักฐานเชิงประจักษ์ที่มากพอว่า การแทรกแซงรูปแบบใดที่ให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในสถานการณ์จริง และการทดลองในพื้นที่ความขัดแย้งก็เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและใช้ทรัพยากรสูง สำหรับประเทศไทยเอง ความพยายามในการสร้างสันติภาพในจังหวัดชายแดนใต้ ก็เป็นตัวอย่างที่สะท้อนภาพความท้าทายนี้ได้อย่างชัดเจน ปัญหาความขัดแย้งในพื้นที่ชายแดนใต้ มีรากเหง้าที่ฝังลึกและซับซ้อน เกิดจากหลายปัจจัย ทั้งความไม่เท่าเทียมทางเศรษฐกิจ การขาดโอกาส ความแตกต่างทางศาสนาและวัฒนธรรม รวมถึงความรู้สึกไม่เป็นธรรมต่อภาครัฐ แต่แนวทางการแก้ไขปัญหาก็ได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นการสร้างความสมานฉันท์ การเปิดพื้นที่ทางความคิด และการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การน้อมนำยุทธศาสตร์เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา มาเป็นแนวทางหลัก ความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ผู้นำศาสนา องค์กรภาคประชาสังคม และนักวิชาการ ล้วนเป็นหัวใจสำคัญยิ่งในการสร้างสันติภาพที่ยั่งยืน การแก้ไขจุดบกพร่องในระบบสังคมและพัฒนากลไกของการอยู่ร่วมกันให้แข็งแกร่งขึ้น จึงจำเป็นต้องอาศัยแนวทางแบบ Open Source ที่เปิดกว้างและขับเคลื่อนด้วยข้อมูลเป็นสำคัญ สิ่งนี้หมายถึงการส่งเสริมบทบาทของภาคประชาสังคมและชุมชนท้องถิ่น ในการสร้างพื้นที่สำหรับการพูดคุยและแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง การลงทุนอย่างยั่งยืนในหลากหลายมิติ ทั้งโครงสร้าง ประสบการณ์ และความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล รวมทั้งการวิจัยและพัฒนาอย่างเป็นระบบ เพื่อระบุว่ากลยุทธ์ใดที่ทำงานได้จริง ในท้ายที่สุดคำตอบสำหรับคำถามที่ว่า การอยู่ร่วมกันเป็นไปได้ไหมในพื้นที่ความขัดแย้งนั้น ไม่ใช่แค่ความฝันลมๆแล้งๆ แต่เป็นผลลัพธ์ที่สามารถออกแบบและสร้างให้เป็นจริงขึ้นมาได้ วิทยาศาสตร์สังคมได้มอบแผนผัง และเครื่องมือให้เราแล้ว ความขัดแย้งอาจเป็นส่วนหนึ่งของระบบสังคม แต่ก็สามารถจัดการและเปลี่ยนผ่านได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราใช้แนวคิดแบบเทคโนโลยี ที่เน้นข้อมูลที่เป็นรูปธรรมและงานวิจัยที่อ้างอิงได้ การอยู่ร่วมกันไม่ได้หมายถึงการปราศจากความแตกต่างโดยสิ้นเชิง แต่คือความสามารถของบุคคลหรือกลุ่มที่แตกต่างกัน ในการใช้ชีวิตและปฏิสัมพันธ์กันอย่างสันติ โดยเคารพสิทธิ ความต้องการ และมุมมองของกันและกัน การทดลองทางสังคมในพื้นที่ความขัดแย้งจึงเป็นเสมือนห้องปฏิบัติการขนาดใหญ่ ที่เปิดโอกาสให้เราเรียนรู้กลไกแห่งมนุษย์ และวิศวกรรมการเชื่อมโยงความเข้าใจระหว่างกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อขับเคลื่อนโลกที่รหัสของสันติภาพ สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ สิ่งที่เราเรียนรู้คือ การอยู่ร่วมกันในพื้นที่ความขัดแย้งนั้น เป็นผลลัพธ์ที่สามารถออกแบบและสร้างให้เป็นจริงได้จริง ด้วยการประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์ข้อมูล และระเบียบวิธี research ทางสังคมที่เข้มงวด มันคือการยอมรับความซับซ้อนของมนุษย์ และการลงทุนในโซลูชันที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว เพื่อเปลี่ยนความขัดแย้งให้กลายเป็นโอกาสในการสร้างสรรค์ระบบนิเวศแห่งสันติภาพที่ยั่งยืนและเป็นไปได้จริง